อั๋นปาลิตา ยันแชทหลุดรุมด่าเก้าของจริง รับเคยร่วมแจมด่า แค่อยากเอาใจเจนนี่ แม้ว่าเรื่องการฟ้องร้องจะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการทางกฎหมาย แต่ประเด็นดราม่าระหว่างเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ที่มีปัญหากันเรื่องผลประโยชน์ค่าตัว ดูเหมือนว่าจะยังคงไม่จบลงง่ายๆในสังคมออนไลน์ ล่าสุดก็ได้มีแชทหลุดที่อ้างว่าเป็นการพูดคุย ระหว่างเจนนี่และศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น ต่างพากันพิมพ์ข้อความรุมด่าเก้า มีการใช้ถ้อยคำหยาบคาย แต่ละคนก็ร่วมผสมโรงไปต่างๆนานาโดยหนึ่งในศิลปินที่มีส่วนร่วมในบทสนทนาอยู่ในกลุ่มแชทดังกล่าว คืออั๋นปาลิตา ศิลปินสาวที่ตัดสินใจออกจากค่ายเพลงของเจนนี่ ไปรับค่าจ้างร้องเพลงเอง ภายหลังจากมีปัญหาเรื่องค่าตัวเช่นเดียวกัน โดยเธอนั้นพิมพ์ข้อความออกตัวเข้าข้างเจนนี่ ต่อว่าเก้าไปในแชทว่า featuring ให้คนรู้จักมากก็บุญแค่ไหนแล้ว บทสนทนาในแชทดังกล่าว กลายเป็นประเด็นที่วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลมีเดีย และเมื่อทางอั๋นได้โพสต์รูปภาพล่าสุด ก็มีผู้ไม่พอใจเข้าไปถล่มคอมเมนต์ต่อว่าเธอ โดยคอมเมนต์หนึ่งระบุว่าปลอม จากนั้นอั๋นก็ไปตอบขอโทษ ยอมรับผิด และว่าตอนนั้นที่ด่าเก้า เพราะต้องการเอาใจเจนนี่ เห็นเพื่อนอวย เลยอยากอวยด้วย ไม่ทันคิดให้รอบคอบ ตนได้ไปขอโทษเก้าแล้ว และยินดีที่จะปรับปรุงตัว อย่างไรก็ดี หลายคนที่เห็นอั๋นออกมาตอบเช่นนี้ มองว่าเป็นการแก้ตัวไม่จริงใจ ตอนนั้นเลือกที่จะอยู่เฉยๆ ไม่ต้องออกความคิดเห็นก็ได้ แต่เลือกที่จะด่าเก้าอย่างสนุกปากตามเพื่อนๆ แต่ทั้งนี้ก็มีอีกส่วนที่เข้าใจสถานการณ์ของอั๋นที่เลือกที่จะไปตามน้ำเพื่อเอาตัวรอด แล้วตอนนี้เธอก็สำนึกผิด และได้ขอโทษเก้าแล้ว ต้องเดินหน้าต่อไป พร้อมทั้งเป็นกำลังใจให้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ